My first time one day vlog with me.
เก้าโมงครึ่งก่อนหน้านี้นะ แต่เพิ่งมาหยิบกล้อง ไปวิ่งกันค่ะ
เกดชอบดื่มคอลลาเจนที่กันแดดมากเลยค่ะ พอดีว่าเพื่อนมีญาติเป็นแพทย์นะคะ แล้วเขาแนะนำมาบอกว่าดื่มตัวนี้นะคะ จะช่วยปกป้องเรื่องแดดเกดเลยชอบค่ะ ก่อนจะออกบ้านไปทำงานนะคะ เกดก็ขอแวะทำ thesis ปอโทก่อนค่ะ
สิบเอ็ดโมงจะครึ่งแล้วนะคะ วันนี้ก็จะใช้ สัตสีนะคะ ใช้ดีนะ แบบมันเอาอยู่ทั้งวันจริง ฮึบ แบบ
เริ่มแต่งหน้าแต่งตัวค่ะ เดี๋ยวออกบ้านไปทำงานไม่ทัน
พร้อมลุยค่ะ
กำลังเดินทางไปรีวิวที่แรกก่อนนะคะ เดินทางไปประมาณหนึ่งชั่วโมงนี่คุณพ่อเป็นคนขับรถให้ค่ะ แล้วก็คุณแม่นะคะ ขอเดินทางก่อนนะคะ บ๊ายบาย
รีวิวที่แรกก็เกี่ยวกับเรื่องผมนะคะทำให้ผมงอกผมขึ้นค่ะ
ตอนนี้เกดก็ทำรีวิวผมกับคุณพ่อกับคุณแม่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวที่ต่อไปเราไปรับประทานอาหารกันค่ะ รีวิวร้านต่อไปเลย ไปกินกันค่ะ
สี่กระทะนะคะหนึ่งสองสามสี่ดูแลดีมากทุกคน recommend สุดๆค่ะ
วันนี้ก็หมดวันเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางกลับบ้านเนาะ One day walk with Gate นะคะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลขสามสามสี่สี่
บ๊ายบาย บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ